อ่า ตอนเล็กๆนะคะ
เอามา
ทุกคน
บ่
เราก็ขอหยิบตอนเล็กๆนะคะอุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน
บ่น้อยดอกนั่นบักใหญ่หนึ่ง
อย่าว้าว
เอามาเลยน้ำแข็งเจ้าเอ็ดระบอน้ำปลาหวานน่ะ
นี่ค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนมามามาชิมค่ะ
เขากำลัง
มาชิมนะคะนี่ค่ะ นี่จะเป็นชิ้นของเขานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ลูกเป็นตาแซบ ตักตักปลาร้าอีกก้อนค่ะ ตักปลาร้าอีกก้อนโซปลาร้านะคะโตปลาร้านะคะอู้น้ำลายไหลน้ำลายไหล นี่ก็คือมะม่วงของเราทีนี้ มาชมนะคะทุกคน
อร่อยมาก
ทีนี้ มาชมนะคะทุกคน
อร่อยมาก
นี่ค่ะ น้ำจิ้มที่มีตอนปลาร้าตอนปลา ตอนปลาตอนปลาทุกคน อันนี้ตอนมันนะเนี่ยโอ้ว่าเรื่องน้ำลายไหล
แล้วมึงจะทำหน้ายังไงได้ยัง
อืม ตอนปลาร้าแซ่บที่สุด อ่ะ เราจะลอง <laughs> เราจะลองอ่าต้วยนะคะต้วยค่ะ เราจะต้วย <laughs> อ่ะ เราจะลอง <laughs> เราจะลองอ่าต้วยนะคะต้วยค่ะ เราจะต้วย <laughs> ทดลองดูว่าอืมมันจะแสบแทบวะ อืมมันจะแสบแทบวะ มามามาทุกคนมาชมมาชมนะคะ นี่คือ นี่เลยนี่เลย นี่คือน้ำจิ้มของเขานะคะ ทุกคนนี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มเนาะทุกคนโอ้ยเอ้ยเอิญบักม่วงป่าทุกคน แต่ว่าระดับความแซ่บนะบอกไม่ต้องพูดถึงค่ะ วันนี้เราก็เลยนะคะ เราก็เลยมาทีนี้ มาชมนะคะทุกคน
อร่อยมาก
อือเราจะลอง <laughs> เราจะลองอ่าต้วยนะคะต้วยค่ะ เราจะต้วย <laughs> อันนี้จะเป็นลูกลูกของเขานะคะนี่ อันนี้คือนี่ค่ะ เราก็ทำการนะคะ อ่าปอกแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะทุกเปรี้ยวเท่ากันนะคะ ทุกคนนี่ระดับความเปรี้ยวนะคะ ทุกคนนี่คือนะคะ จะเป็นมะม่วงป่านะคะ เกิดตามป่าวะ
เออ
<laughs> ค่ะทุกคนอือหืออร่อยจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วมึงจะทำหน้ายังไงเนี่ยยัง
อืม ตอนปลาร้าแซ่บที่สุด <laughs> นี่ค่ะ น้ำจิ้มที่มีตอนปลาร้าตอนปลาตอนปลาตอนปลาทุกคน อันนี้ตอนมันนะเนี่ยโอ้ว่าเรื่องน้ำลายไหล นี่เลยนี่เลย นี่คือน้ำจิ้มของเขานะคะ ทุกคนนี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มเนาะทุกคนโอ้ยอ่ะ เราจะลอง <laughs> เราจะลองอ่าต้วยนะคะต้วยค่ะ เราจะต้วย <laughs> ทีนี้ มาชมนะคะทุกคน
อร่อยมาก
คนนะคะบางเทื่ออาจจะมียางมีอะไรเนาะค่ะเนาะทำให้นะคะ ยางเขาน่ะมากัดปากเฮาแล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุด สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะเราจะมา ดูนะคะ นี่ค่ะไม่ใช่ลูกอันนี้จะเป็นลูกลูกของเขานะคะนี่ อันนี้คือนี่ค่ะเราก็ทำการนะคะ อ่าปอกแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะทุกเอิญบักม่วงป่าทุกคน แต่ว่าระดับความแซ่บนะบอกไม่ต้องพูดถึงค่ะวันนี้เราก็เลยนะคะ เราก็เลยมาทดนี่คือนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มที่มีตอนปลาร้าตอนปลา ตอนปลาตอนปลาทุกคนอันนี้ตอนมันนะเนี่ยโอ้ว่าเรื่องน้ำลายไหล นี่เลยนี่เลย นี่คือน้ำจิ้มของเขานะคะทุกคนนี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มเนาะทุกคนโอ้ย จะเกิดตามป่านะคะทุกคนนี่เกิดในป่านะทุกคนเขาเขาก็เลย จะเกิดตามป่านะคะทุกคนนี่เกิดในป่านะทุกคนเขาเขาก็เลยอันนี้จะเป็นลูกลูกของเขานะคะนี่ อันนี้คือนี่ค่ะเราก็ทำการนะคะ อ่าปอกแล้วก็เอาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะทุกอ่า ตอนเล็กๆนะคะทุกคน
เอามา บ่
เราก็ขอหยิบตอนเล็กๆนะคะอุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน
บ่น้อยดอกนั่นบักใหญ่หนึ่ง
อย่าว้าว
เอามาเลย
นี่ค่ะทุกคน
เจ้าเฮ็ดระบ่น้ำปลาหวานน่ะ
มาค่ะทุกคนมามามาชิมค่ะมาชิมนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นชิ้นของเขานะคะ
เอามาเลย
นี่ค่ะทุกคน
เจ้าเฮ็ดระบ่น้ำปลาหวานน่ะ
มาค่ะทุกคนมามามาชิมค่ะมาชิมนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นชิ้นของเขานะคะ จะเกิดตามป่านะคะทุกคนนี่เกิดในป่านะทุกคนเขาเขาก็เลย ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชม วาวแล้วน้ำลายไหลวาวแล้วน้ำลายไหลนะทุกคน น้ำลายไหลน้ำลายไหลนี่ค่ะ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 
แล้วมึงจะทำหน้ายังไงได้ยัง
อืม ตอนปลาร้าแซ่บที่สุด <laughs> เราจะต้วยนะคะทุกคน โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ลูกเอิญบักม่วงป่าทุกคน แต่ว่าระดับความแซ่บนะบอกไม่ต้องพูดถึงค่ะ วันนี้เราก็เลยนะคะ เราก็เลยมาทด
แล้วมึงจะทำหน้ายังไงได้ยัง
อืม ตอนปลาร้าแซ่บที่สุด <laughs> อ่า ตอนเล็กๆนะคะทุกคน
เอามา บ่
เราก็ขอหยิบตอนเล็กๆนะคะ อุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน
บ่น้อยดอกนั่นบักใหญ่หนึง
อย่าว้าวเอ้ยเอิญบักม่วงป่าทุกคน แต่ว่าระดับความแซ่บนะบอกไม่ต้องพูดถึงค่ะ วันนี้เราก็เลยนะคะ เราก็เลยมาทดเปรี้ยวเท่ากันนะคะ ทุกคนนี่ระดับความเปรี้ยวนะคะ ทุกคนนี่คือนะคะ จะเป็นมะม่วงป่านะคะ เกิดตามป่าวะ <laughs> ค่ะทุกคนอือหืออร่อยจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มที่มีตอนปลาร้าตอนปลาตอนปลาตอนปลาทุกคน อันนี้ตอนมันนะเนี่ยโอ้ว่าเรื่องน้ำลายไหล ทดลองดูว่าหืมมันจะแสบแทบวะ หืมมันจะแสบแทบวะ มามามาทุกคนมาชมมาชมนะคะ นี่คือ อ่า ตอนเล็กๆนะคะ
เอามา
ทุกคน
บ่
เราก็ขอหยิบตอนเล็กๆนะคะอุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน
บ่น้อยดอกนั่นบักใหญ่หนึง
อย่าว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ ทุกคนมาค่ะ เราก็มาชมนะคะ จะเกิดตามป่านะคะ ทุกคนนี่เกิดในป่านะทุกคนเขาเขาก็เลย
แล้วมึงจะทำหน้ายังไงได้ยัง
อืม ตอนปลาร้าแซ่บที่สุด <laughs> อ่า ตอนเล็กๆนะคะ
เอามา
ทุกคน
บ่
เราก็ขอหยิบตอนเล็กๆนะคะอุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน
บ่น้อยดอกนั่นบักใหญ่หนึง
อย่าว้าว อ่า ตอนเล็กๆนะคะ
เอามา
ทุกคน
บ่
เราก็ขอหยิบตอนเล็กๆนะคะอุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน
บ่น้อยดอกนั่นบักใหญ่หนึง
อย่าว้าว จะเกิดตามป่านะคะ ทุกคนนี่เกิดในป่านะทุกคนเขาเขาก็เลยว่าแล้วน้ำลายไหลว่าแล้วน้ำลายไหลนะทุกคน น้ำลายไหลน้ำลายไหลนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แต๊ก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  อันนี้ก็ไม่ใช่มะนาวนะทุกคนนี่ก็ไม่ใช่มะนาวนะคะ แฮมแน่ แต่ว่าระดับความเปรี้ยวนี่เป็นตาแซบ ตักตักปลาร้าอีกก้อนค่ะ ตักปลาร้าอีกก้อนโซปลาร้านะคะโซปลาร้านะคะอู้น้ำลายไหลน้ำลายไหล นี่ก็คือมะม่วงของเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อืม
ยายเกี่ยวปัวน้ำไว้
นี่ค่ะ ทุกคนมาค่ะ
น้ำเหี่ยง
เราก็มาชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชม ค่ะทุกคน อือหืออร่อยจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะลอง <laughs> เราจะลองเอ่อต้วยนะคะ ต้วยค่ะ เราจะต้วย